เปลี่ยนเนื้อหาการสอนธรรมดาให้กลายเป็นเกมการสอนที่สนุกสนานและน่าสนใจนะครับ ครูทุกท่านทำได้ เพียงแค่เปลี่ยนเนื้อหานะครับที่อยู่ในเกมนี้ให้เป็นเนื้อหาวิชาของคุณครูทุกท่าน ประหนึ่งกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint ง่ายแบบนั้นเลยนะครับ Genial dot ly episode ที่ สี่สิบหก กลับมาเพราะความคิดถึงนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share และนี่คืออีกหนึ่งเว็บไซต์ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูตั้งแต่ป หนึ่ง ไปจนถึงมัธยมเลยนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า genial dot ly นะครับ ในวันนี้ครับได้ข่าวนะครับจากคุณครูท่านหนึ่งนะครับว่ามี template ใหม่นะครับ มีรูปแบบของเกมใหม่ก็เลยอยากจะพามาดูมารีวิวกันสักนิดนะครับ ในเกมที่ชื่อว่า Factory Escape Game เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีความสนุกสนานและน่าสนใจขนาดไหน แต่แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็น episode ที่ สี่สิบหก แล้ว ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทยอยเลือกเรียนรู้ในส่วนเกมที่น่าสนใจมากมายเนี่ยก็อยากให้ย้อนกลับไปตั้งแต่ขั้นตอนของการสมัครใช้งาน แล้วก็ลองสร้างสักเกม สอง เกมไปใช้นะครับ มันง่ายประหนึ่งเหมือนกับการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint เลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์ genial dot ly หรือ Genially เนี่ยเปลี่ยนไปแทบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดูคลิปแรกๆของ Teachdent Share นะครับ หรือแม้กระทั่งทยอยดูมาเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีความเอ๊ะเล็กน้อยว่าทำไมตรงนั้นตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ มันมีความคล้ายกันอยู่บ้างแต่ไม่ได้เหมือนกันไปซะทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาเว็บไซต์อยู่เรื่อยๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราได้มีการสมัครสมาชิกและเข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะกดมาในส่วนของ Create Genially นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็แนะนำให้ทุกท่านเนี่ยใช้ตัวกรองนะครับ อ่าเลือกไปที่ในส่วนของ Game and Challenger ก่อนนะครับ แล้วใช้ตัวกรองนะครับ ตรงนี้เป็น All กับ Free เพราะฉะนั้นเราจะติ๊ก Premium ออกนะครับ มันมีการจัดหมวดหมู่ไว้ค่อนข้างที่จะดูง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าก็มีเกมค่อนข้างเยอะเราก็ต้องเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ในส่วนของสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้จะอยู่ในส่วนของ Escape Game นะครับ ตรงนี้กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะพาเรามาที่เมนูตรงนี้เลยนะครับ เราก็เลื่อนลงมานิดนึง มันมีหลายอันที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วหลายอันที่ Teachdent Share ก็ได้รีวิวไปแล้วทำไปแล้วอย่างเช่น Room Farm ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Halloween ก็ได้ทำไปแล้ว ในส่วนของอันนี้ก็ได้ทำไปแล้วนะครับ Breakout Genial Land Breakout อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ Horror Escape Room ตรงนี้ ห้องปริศนานี่นะครับ แล้วก็ Mystery Breakout ตรงนี้ก็ได้ทำไปแล้ว แต่ว่าเกมที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับ ก็คือ Factory Escape Game กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ เราสามารถกด Preview ของเกมก่อนได้นะครับ ก็คือการกดเต็มจอ แล้วก็กดปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ ในส่วนข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์คำอธิบายลงไปเองว่าภารกิจนี้ ทุกคนจะต้องไขปริศนาในโรงงานต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยนะครับ คุณครูก็สามารถออกแบบกติกาออกแบบข้อคำถามนะครับ หรือว่าแทรกรูปภาพเข้ามาให้มีความตื่นเต้น ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตกด Preview เพียงเท่านี้นะครับ เราจะกด Use this template เลยนะครับ หลังจากที่กด Use this template แล้วนะครับ เราก็จะมาในหน้า Editor นะครับ โอ้ อันนี้ทำเป็นเป่ายิงชุบด้วยน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วิธีการแก้เนื้อหากันง่ายๆครับ อันดับแรกเลยนะครับ แนะนำให้เราเปลี่ยนชื่อของเกมก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนว่า Factory ที ดี เอส Game นะครับ ที ดี เอส Game แล้วก็หน้าตาของเกมเนี่ยในภาพรวมทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบ สไลด์ด้วยกันนะครับ เหมือนว่าจะต้องแยกเป็นสองคลิปซะละมั้งนะครับ ถ้าเกิดทำจนจบแล้วก็พาทุกท่านไปเล่นนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดทำให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวได้ก็จะทำ แต่ถ้าเกิดไม่จบเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องไปสู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันเหมือน PowerPoint เลย เราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตามใจชอบเราเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ผมจะลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ตะลุยนะครับ ภารกิจ สุดท้าทาย ไปด้วยกันนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนขนาดของตัวอักษรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ประหนึ่งว่าเหมือนเราใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint เลยนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ปุ่ม Start จะพิมพ์คำว่าเริ่มต้นก็ได้ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับ ตะลุยภารกิจสุดท้าทายไปด้วยกันนะครับ แล้วหน้าที่สองนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ อ่า เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ The Mission นะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณครูอยากสะดวกและรวดเร็วเนี่ย เราอาจจะลองให้ ChatGPT ช่วยเราเขียนก็ได้ อะไรที่มันกินเวลานานนะครับ แล้วเราอาจจะต้องไม่ได้จริงจังมากนะครับ อย่างเช่นคำอธิบายของเกมนะครับ เนื้อหาของเกมอะไรแบบเนี้ย เราก็อาจจะให้ ChatGPT ช่วยก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ ChatGPT ช่วยเขียนคำอธิบายหรือนะครับวิธีการเล่นนะครับ หรือชวนท้าทายในเกมเกมนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ ChatGPT นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับอ่าขออนุญาตกด stop อีกนิดนึงนะครับอ่าโอเค เมื่อกี้ผมมีการแก้คำว่าฉันเป็นคำว่าครูนะครับ เผลอกด enter ไปนิดนึงนะครับ ผมใช้คำสั่งว่าครูกำลังสร้างเกมการสอนเกี่ยวกับเกมเอาตัวรอดในโรงงานร้าง โดยเกมนี้นักเรียนจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ให้ถูกต้องเพื่อผ่านไปแต่ละห้องของโรงงานจนจบ ภารกิจอ่าลองดูนะครับ ฉันต้องการให้เธอช่วยเขียน คำเชื้อเชิญในการเล่นเกมนี้เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนอยากเล่นนะครับ เกมนี้ จนจบ โดยมีนะครับตัวอักษร สองร้อย คำโดยให้เขียนนะครับ ให้มีตัวอักษร ประมาณ สองร้อย คำนะครับอ่าลองดูนะครับว่าเราจะได้ยังไงนะครับ นี่เลย นี่นี่นี่นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ ChatGPT เขียนมาให้เรานะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูให้จบนะครับ โรงงานร้างกำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤตและนักเรียนจะต้องเป็นผู้เอาตัวรอด เตรียมพบกับกับกับการท้าทายที่น่าตื่นเต้น เมื่อคุณเข้าร่วมในเกมเอาเอาตัวรอดในโรงงานนี้ เราจะพาคุณผจญภัยในห้องต่างๆของโรงงาน โดยทุกห้องจะมีคำถามที่ต้องตอบให้ถูกต้อง เพื่อผ่านไปขั้นต่อไป และสำเร็จภารกิจที่มุ่งหมาย พร้อมที่จะรับความท้าทายและสู้รบกับเหล่ามอนสเตอร์ทางการศึกษาในโรงงานนี้หรือยัง มาเล่นเกมเอาตัวรอดในโรงงานกันเถอะ โอ้ ยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมจะคัดลอกข้อความนี้ไปเลย นี่นะครับ เห็นไหมครับประโยชน์ของ ChatGPT เนี่ยมีมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำเข้ามาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสีอยู่ที่ตัว A ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้เราอาจจะตัวเล็กไปหรือเปล่านะครับ สัก ยี่สิบสอง นะ อ่า นี่นะครับ ตรงไหนที่เราไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถปรับแก้ไขให้เป็นคำของเราเองก็ได้ บางครั้งคำที่ ChatGPT สร้างมาให้เนี่ย มันอาจจะไม่สละสลวยนะครับ มันอาจจะมีคำบางคำที่ดูงงๆ เกิดอาการหลอนไปเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นี่นะครับ เราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เหมือน ยี่สิบสอง จะดูเล็กเกินไปหรือเปล่านะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ อ่า โอเคนะครับ พอประมาณนะครับ สักประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่า โอเค นี่นะ ขยับนิดนึงนะครับ โรงงานร้างกำลังนะครับ และปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ คือประโยชน์อีกหนึ่งประโยชน์ของ ChatGPT ยังไงท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนรู้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ก็ลองไปสมัครไปเรียนรู้ทำความคุ้นเคยกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมเกมนี้กันต่อว่าต้องแก้ส่วนไหนบ้างนะครับ และเมื่อแก้เสร็จแล้วจะนำไปเล่นอย่างไรครับ